อ่ะนี่แหละครับเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของมหาสารคามเขานะครับพญานาคพ่นน้ำแล้วก็กำลังถูกพูดถึงครับหลังจากผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งเขาโพสต์ภาพลงไปในกลุ่มมหาสารคามครับแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าหนึ่งร้อยล้านแปดปีที่รอคอยกว่าจะเสร็จมหาสารคามก็มีพญานาคพ่นน้ำแล้วนะนะครับมีการติดแฮชแท็กแลนด์มาร์คแห่งใหม่ด้วยนะครับซึ่งโพสต์นี้เนี่ยมีคนเข้าไปกดถูกใจเกือบ สามพัน คนแล้วก็มียอดแชร์กว่า สองพันสี่ร้อย ครั้งนะครับแล้วก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันมากมายเลยครับบางคอมเมนต์เนี่ยบอกว่ามองยังไงก็มองไม่ออกว่านี่คืออะไรกันแน่นะครับบางคนก็ไปแซวว่าประติมากรรมดังกล่าวเนี่ยเหมือนกับหน่อไม้ฝรั่ง
คือก็มีคอมเมนต์แตกต่างกันไปนะคะ
ครับ
หลังจากที่มีการโพสต์ภาพนี้ออกไป แล้วคุณผู้ชมเห็นเป็นภาพอะไร แล้วมองว่าแลนด์มาร์คแห่งใหม่นี้ มีความสวยงามหรือว่ามีมุมมองแตกต่างกันไปยังไงลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามา ผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ค่ะ ไปที่บริเวณคลองสมทวินนะคะ ไปพบประติมากรรมพ่นน้ำสองจุด จุดแรกอยู่ที่หน้าสถานีขนส่งจังหวัดมหาสารคาม อีกจุดอยู่ที่หน้าห้างเสริมไทยพลาซ่าไปสอบถามจากนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามชี้แจงนะคะว่าโครงการนี้เป็นโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะเขาแบ่งการทำงานออกเป็นหลายหมวดหมู่ทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์สร้างอนุสาวรีย์รวมไปถึงระบบงานไฟส่องสว่างภายใต้งบประมาณ หกสิบห้า ล้านบาททางเทศบาลเมืองสารคามเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจรับงานเท่านั้นประติมากรรมนี้ก็ชี้แจงนะคะว่าไม่ใช่พญานาคนะคะหรือว่าหน่อไม้ฝรั่งแต่อย่างใดแต่ว่าเป็นงานศิลปะไทยร่วมสมัยลักษณะก็จะเป็นม่านน้ำค่ะที่ตรงปลายคุณผู้ชมจะสังเกตเมื่อสักครู่เขาจะมียอดที่สามารถพ่นน้ำออกมาได้รับกันสองข้างไกลเป็นม่านน้ำส่วนพญานาคเนี่ยจะมีการก่อสร้างอีกหนึ่งจุดเป็นหนึ่งตัวติดตั้งที่บริเวณสะพาน
นี้เพราะว่า มันธรรมดานะครับก็เลย ทางโยธากับทาง
บขส จะมีความสูง ห้า เมตรห่างจากจุดประติมากรรมพ่นน้ำประมาณห้าสิบเมตรค่ะ
ผู้รับจ้างเขาว่าถ้าเป็นไปได้ ขอให้ทางเทศบาลนะครับ ออกแบบให้ใหม่นะครับนะครับ จริงแล้วก็คือเป็น งานศิลปะ แบบไทยร่วมสมัยนะครับ เป็นลักษณะของม่านน้ำ ที่จะเป็นกั้นระหว่างช่วงที่ปลายของยอดเนี่ยจะมีน้ำพ่นออกมานะครับ อันนี้เป็นเป็นภาพประกอบ ซึ่งว่าถ้าเราจะทำท่ออย่างเดียวแล้วเป็นน้ำพุเลย มันก็คงไม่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 มีศิลปะนะครับ ทางอาจารย์ก็เห็นว่าควรจะเป็นลายกระหนกนะครับ พร้อมกันกับปลายปลายปลายของตัวยอด ซึ่งทำให้รับกันกับสองข้างของทางสะพาน
อืมนะครับบางคนเห็น
ค่ะ
เป็นรูปที่ต่างกันออกไปบางคนบอกว่าเป็นหน่อไม้ฝรั่งหรือเปล่าคุณผู้ชมที่ติดตามเราอยู่ทาง YouTube บอกว่าคล้ายๆกับหางผ้าพันคอลูกเสือนะครับ
อืม
บางคนก็บอกว่าเหมือนกับหางพญานาคนะครับอ่ะต่างมุมมองกันออกไปทีนี้ในคำชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่าระยะเวลาในการก่อสร้างมันไม่ใช่แปดปีนะครับแต่ว่าเขาใช้เวลาหกปีครับเริ่มโครงการกันตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะว่ามันมีการแก้ไขแบบนะครับรวมไปถึงการที่ความไม่พร้อมของผู้รับจ้างด้วยนะครับอย่างเช่นไม่มีคนงานเรื่องของการขาดความชำนาญขาดสภาพคล่องก็ขอให้ประชาชนเนี่ยใจเย็นๆนะครับเพราะว่าพญานาคนะครับในส่วนของพญานาคเนี่ยจะนำมาติดตั้งประมาณสัปดาห์หน้านะครับซึ่งประชาชนเขาบอกว่าสามารถที่จะไปถ่ายภาพแล้วก็จะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดมหาสารคามได้นะครับ